วันนี้มีเฟดดี้ครับ ซาดาโกะ The Hag แล้วก็โกดเฟสนะครับ ส่วน map ที่ใช้วันนี้ ทานทรมานกับกระท่อมโลหิตนะครับ2 map เท่านั้น มีแข่งถึงวันไหนยาวเลยครับ7วันทั้งหมดมี8ทีมต้องเจอกันทั้งหมดเลยก็คือต้องเล่น7วันนะยาวนะครับวันที่1ถึงวันที่7เลย เนาะมาลังกอ มาละกอ ไข่ดาว เอสฟอร์ล็อก killer เจ้าประจำ อันนี้คือมาคัดเพื่อเข้าเล่นลีกรองนะครับ เพราะทาง ทีมจากลีกรองมีขอสละสิทธิ์ไป1ทีมมาเพราะฉะนั้นสล็อตมันจะเหลือหนึ่งที่ครับ เรียกเบิร์กแป๊บครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปครับอ้าว เล่นเป็น The Hag เลยฮะ บ้านฟ้าเล่นไม่ได้ครับแบบนี้บ้านฟ้าเล่นไม่ได้ครับ บ้านฟ้าเล่นไม่ได้แน่นอนครับ ยังไม่ใช่หลีกรองครับเป็นคัดเข้าหลีกรองหลีกรองสละสิทธิ์ไป1ทีมครับ ที่เหลือก็ยังไม่มีใครปั่นครับ killer ก็ไล่ set trap โซนไว้หมดแล้วครับ เหลืออยู่5ปูดเท่านั้นครับไปครับปูดไปครับ perk นี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับแบบนี้ มันเป็นตัวที่มันไม่สามารถเอาไปเดินไล่ธรรมดาได้ครับเพราะเป็นตัวที่เดินช้ามากครับ แล้วเห็นครับเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับแอบอยู่หลังเขาเห็นครับหนึ่งทีก่อนเลยฟรีๆครับ แล้ววิ่งไปโซนนั้นเพื่อนที่เหลือก็น่าจะปั่นครับ วิ่งมาโซนนี้ไม่ดีเอาครับมูนินครับ มูนินครับโอ้โหเขาโซนให้หมดแล้วด้วยครับตรงนี้ เขาแค่เดินไล่มาแล้วเห็นไหมครับเห็นครับเห็นเขาวับมาดักครับเขาวับมาดักครับเอาแล้วครับกดตายยากสวนไปก่อนครับมูนิน พับแน่นอนครับแบบนี้พับแน่นอนครับถ้าวิ่งออกนี้โดนอีกครับโดนอีกครับเอาแล้วครับ เอาแล้วจะไปยังไงครับจะไปยังไงครับ อ้าว พังไปก่อนครับโดดครับมูนินได้ครับมูนินยังได้ครับเห็นเป็นแถบครับเมื่อกี้เรื่องที่จะไม่วิ่งออกไปเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องแล้วเหมือนจะมี แจ้งเพื่อนหรือเปล่าว่า killer มี perk อะไรแล้วเหมือนจะ warp ไปครับ warp มาตีฟรีครับ warp มาตีฟรีครับ และ เรียบร้อยเลยครับ กำลังจะอุ้มได้หนึ่งคนนะตอนนี้ แล้วช่วยยากครับแบบนี้ถ้าไม่รีบเข้ามาช่วยกันนี่ผมว่าน่าจะยากครับ ไปก่อนเลยครับบนฮุกครับ ขูดไว้ข้างหน้าแจ้งเพื่อนไหมครับแบบนี้ ช่วยยากครับแบบนี้ ช่วยยากครับแล้วนั่งเนียนเนียนเอาไปก่อนฟรีๆหนึ่งทีครับโอ้ คือช่วยยากแล้วครับน่าจะขูดเซตอีกสองข้างๆเนี่ยครับยังไงก็เข้าไม่ถึงครับ เสียเวลาย่อเข้ามาแต่ไกลครับอ้าวขูดหน้าเครื่องไปก่อนนะแบบนี้ ทีเหลือทำอะไรครับฮิวครับฮิวครับ อีกคนนึงรอที่จะช่วยครับ เฟิงหมิงครับ โอ้ชื่อมันไม่ขึ้นนะครับ แล้วมาครับเหมือนคอเด็ดวิ่งมาจะ trade เพื่อนครับจะ trade เพื่อนต้องขอก่อน phase 2ครับไม่อย่างนั้นแย่ครับไม่ก่อน phase 2โดนโมลีแน่นอนครับแบบนี้แล้วคอเด็ดวิ่งเข้าตรงๆโดนดึงหลังเลยก็แล้วกันครับอ้าว อาจจะเสีย2ครับยืนบล็อกครับยืนบล็อกไว้แล้วอ้าว phase 2ไปแล้ว phase 2ไปแล้วตีหลังตีหลังไหมครับตีหลังเรียบร้อยครับได้แขวนด้วยได้โมลีด้วยครับแบบนี้โอ้โห เอาละครับ ได้แต่มองเพื่อนครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มองดูโดนจกครับโอ้โห killer เป๊ะอย่างที่ผมพูดไว้แหละครับน้องๆต้องเข้าก่อน phase 2เท่านั้นครับ เป็นยังไงครับ เข้าช้าคือโดนแน่นอนครับแบบนี้โอ้โหเสียดายครับปั่นได้เครื่องเดียวครับแต่เครื่องที่2ก็กำลังจะเสร็จอยู่เหมือนกันครับ อาจจะได้ก่อนอีก2เครื่องครับ แต่เหมือน killer จะเดินมาไล่ครับเหมือน killer จะเดินมายาวๆครับเขาเดินไล่แน่นอนครับตอนนี้โอ้โหไม่เสร็จด้วยครับเครื่องนี้ แล้วเหมือนจะมีคนช่วยไม่ได้ครับเห็นครับเห็นครับช่วยไม่ได้ครับดีไม่ดีล้มครับแบบนี้ดีไม่ดีล้มครับ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่องครับเหลือ3เครื่องครับ แล้วเหมือนจะแก้จุดมันเด้งมาตรงนี้แล้วว้าไปผิดฝั่งว้ามาจะจุดตรงได้ครับเอาแล้ว ขอบแมปจะตายครับหาไม่เจอครับหาไม่เจอครับอ่ะเรียบร้อยเขาอยู่หลังเครื่อง โอ้โห แล้ววาร์ปกลับมาเลยแล้วกันครับ ไม่ปล่อยช่วยแล้วเจอคนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับวาร์ปไปจังหวะนี้อยู่หน้าไม้ไม่ยัดครับไม่ยัดครับไม่ยัดครับจังหวะนี้ตายากไปก่อนครับแล้วพับไหมครับยังไม่พับครับยืนหน้าไม้ครับยังไม่พับครับหลอกไปหลอกมาครับหลอกไปตียัดไม้เลยก็แล้วกันครับ แขวนสองครับแบบนี้ส่วนเฟิงหมิงมีลุกครับโอ้โห เอาแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย แล้วได้ยินเสียงร้องชัดเจนครับ <laughs> เจอคนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โหปั่นได้เครื่องเดียวครับข้างหน้ามีไม้ไม่สนครับเหมือนจะมาขูดไว้ริมครับขูดไว้ริมแม้ครับเอาแล้วครับเดินไล่ต่อหลอกไฟไปหนึ่งหลอกไฟไปสองหลอกไปหลอกมาพับ save ไหมครับพับ save ไปก่อนครับจังหวะนี้โดดไหมครับไม่โดดวิ่งไปนะเขาดักหน้าแล้วหันมาตีเรียบร้อยจนได้ครับ เก็บ4ได้แขวน2เหลือ3เครื่องครับ โอ้โห ขูดแท็บก่อนไหมครับวางแท็บเอาแต้มไหมครับ มันเป็นตัวที่ไม่ใช่แบบเอาไว้เดินไล่ครับ The Hack ต้องโซนแบบนี้ครับเล่นดีมากครับ กดแต้มอยู่เลยครับ แนวน้ำ37 เดือนขอบคุณครับ
พี่หยก
หยก ยาเหบ ดูครับ เลอร์จะเล่นเป็นตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ The Hack เขาได้เซตแล้วอะครับเขาได้เซตฉากข้าวไว้หมดแล้ววิ่งไปตรงไหนก็โดนครับ เช็ค perk แป๊บครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับ โอ้ย ไปครับเล่นเป็นว้าวไม้ปลอมเลยครับ add-on เอาจริงนะแบบนี้เขารู้อยู่แล้วครับว่าเป็นตัวอะไรเขาไม่กลัวครับวิ่งเข้าหาอยู่แล้วครับ แล้วเจอ โทมัสอยู่บ้านใหญ่ครับ basement ครับแจ้งจุดเพื่อนครับ ต้องกระทืบประตูทิ้งก่อนแล้วก็โดดมามี light ครับ ใช้ไปแล้วด้วยครับ แล้วเห็นอีก2ครับตรงนี้ ไล่เป็นเจ๊ครับฉีกมาข้างๆตรงนี้มีไม้ไหมครับตรงนี้มีไม้ไหมครับแล้วพับ save ไปก่อนเลยครับ save ไปก่อนครับไม่รู้ว่าอะไรครับแต่ save ครับเสกไม้ไหมครับเสกมาครับเสกแล้วครับเสกแล้วครับต้องแจ้งจุดเพื่อนครับ แล้วยังเจอเจ๊กอยู่เล่นอยู่บ้านฟ้าวิ่งรอบยาวๆมาโดดหน้าต่างอีกทีนึงแน่นอนครับแบบนี้ ทันครับตีไม่โดนครับยังไงก็ตีไม่ได้ครับแบบนี้เขาจะหลอกอ่ะแล้วเขาหลอกครับอาจจะเสียไม้บ้านฟ้าเสียไม้บ้านฟ้าไปแล้วครับเอาแล้วครับ เซฟไปก่อนแล้วตรงนี้ไม้ไหนจริงไม้ไหนปลอมครับ ไม่รู้ว่าไม้ไหนจริงไม้ไหนปลอมครับเหมือนจะวับมาหลอกเหมือนจะวับมาหลอกหรือเปล่าครับ แล้วเขาเดินยัดมาแล้วน่าจะได้หนึ่งทีครับแบบนี้หนึ่งทีครับเอาแล้วครับ คนอื่นนี่ปั่นฟรีแน่นอนครับ อย่างไล่ไปที่เจ๊เข้าบ้านใหญ่แล้วเขาเหมือนจะไม่เหมือนจะทิ้งระยะไปนิดนึงครับ แล้วจะโดดไหมครับช็อตนี้ไม่โดดครับเขาหลอกครับเขาหลอกแล้วปีนข้ามหน้าต่างมาก่อนครับจังหวะนี้ แล้วเขาจะวนบัตรลัดขึ้นขั้นหนึ่งแล้วครับแล้วโอ้โหหลงไฟไปเองครับ หนึ่งเครื่องครับกำลังจะได้หนึ่งแขวนครับ เครื่องนี้ก็ประมาณ 40% ครับ ว้าว แล้วเหมือนจะว้าไปที่เครื่องเลยหรือเปล่าครับไปครับเหมือนจะว้ามาว้าวมาประมาณฟ้าครับตรงนี้แจ้งจุดเพื่อนดีแล้วหรือเปล่าครับแล้วมาไล่ตรงนี้แทนจะดักเอา 1,000 ไปไม่ดักครับไม่ดักครับยังไล่อยู่ครับยังไล่อยู่ครับต้องให้เล่นให้ได้ครับแผ่นนี้แล้วได้ 1,000 ครับสวยๆครับเอาละครับ แจ้งจุดเพื่อนครับ แล้วเหมือนจะกลับครับกลับให้ปล่อยช่วยขนาดนี้แต้มเขาจะเยอะเอาครับแบบนี้ และฮิวเพื่อนและฮิวทันด้วยครับ เพชรในคอ 240,000 แล้วเหมือนจะยืนบล็อกเพื่อนเจ๊กวิ่งมาแล้วเหมือนจะยืนบล็อกเพื่อนอยู่แต่บังให้ก่อนหนึ่งทีครับ เอาครับเพชรบนคอแล้วเหมือนจะเล่นเองตรงนี้เขาจะเดินวนมาจะโดนเก็บบัตรลัดตีเอาหรือเปล่าครับวนไปก่อนครับกลัวไม้ครับ 1,000 นี่มีผลครับหลอกไปหลอกมาครับหลอกไปหลอกมาครับแล้วพับแล้วมันเป็นไม้ปลอมโอ้โหตัวเองก็ไปยืนกลัวไม้ปลอมครับไม่ยัดตั้งแต่รอบแรกครับ โอ้โห กำลังจะแขวนเสาเดิมครับ เครื่องนี้น่าจะระเบิดครับนั่นแหละครับปั่นต่อครับ แล้วเหมือนจะว้าไปที่เครื่องไหนล็อกไปแล้วครับปล่อยมือครับ โอ้โห ล็อกหมดเลยครับพอปล่อยมือตอนนี้ และเลือกที่จะไม่ซ้ำคนเดิมเดินวนเข้าไปเขาวนอ้อมกลับมาฝั่งนี้หนึ่งทีหรือเปล่าครับ หนึ่งทีไหมครับโอ้โห killer ต้องทำให้ดีแต่ killer ถึงทำดีแค่ไหนก็โอกาสยากอยู่ดีครับ ออเซอร์โดนกดแต้มมายับเลยครับ แล้วพับ save ได้ 1,000 ครับ มาเล่นแมทเทพแล้วเหมือนจะไม่ไล่หรือเปล่าครับแบบนี้มาปั่นแล้วไล่ต่อแฮะพังเครื่องไปก่อนครับ แล้วเหมือนจะเดินมาแล้วเสกไม้ปลอมขึ้นมาก็ได้เห็นต่อหน้าเลยก็แล้วกันครับเลือกไล่ไปที่เจ๊กปาร์คไม้ตรงนี้ไม่มีเสกต่อหน้าไปเลยครับเจ๊กก็มายืนรอไม้ไม้ไม่มีเขาเสกต่อหน้ายืนรอไม่ได้ครับโอ้โห แล้วไม้หัวเล่นไปแล้วด้วยครับเขาเดินยัดไปแน่นอนครับแบบนี้ เดินยัดไปแน่นอนแล้วไม้ขวาจริงครับไม้ขวาจริงครับไม้ขวาจริงหลอกไหมครับหลอกไหมครับไม่หลอกครับเดินตรงๆครับเจ๊ก save ครับ save ไม่ได้แล้วเป็นกดตายยากเป็นไม้ปลอมแล้วกดตายยากไปแล้วด้วยไม่น่าจะรอดครับโอ้โห แล้วหาเสาไม่เจอครับเสาขาวตรงไหนบ้างครับ โดดหน้าต่างออกมาครับจังหวะนี้แล้วเหมือนจะทิ้งมาแล้วเหมือนจะมาบ้านใหญ่ครับมีสปินครับ มีสปินครับ ยังเดินไล่อยู่บ้านใหญ่ครับแบบนี้ข้างๆมีไม้หนึ่งแผ่น กระโดดไหมครับกระโดดหรืออ้าวแล้ววิ่งติดกล่อง โอ้โห ไม่มีใครย้ายหน้าต่างอะไรใดๆทั้งสิ้นครับวิ่งติดกล่องเองครับแบบนี้ โอ้โหแล้วกำลังจะแขวนด้วยครับ ต้องแจ้งจุดเพื่อนแล้วครับว่าแขวนแล้วปล่อยมือไหมปล่อยแตกไปอีกครับแบบนี้โอ้โห เดี๋ยวที่จะมากระทืบเครื่องไปก่อนครับ เตะไม้ขึ้นมาครับ วาบไปที่บ้านใหญ่เขาวาบมากด แล้วเหมือนจะปล่อยเลยเหรอครับเนี่ย มาครับมีคนมาช่วยครับช่วยแล้วครับโทมัสครับ แล้ววาร์ปมาที่เครื่องนี้เสกไม้ปลอมกันได้เห็นต่อหน้าเลยหลอกไฟไหมครับไม่หลอกครับหลอกมาตรงๆแล้วโดน
What the fuck?
1,000 แล้วกลับมาที่ไล่เจ๊กเจ๊กนี่ตายแล้วครับ เจ๊กเฟสนี้ตายแล้วครับเลือกที่จะวาร์ปไปตามเครื่องครับ ไปครับกลับมาที่เครื่องเฉยเลยครับโอ้โหเขาฉีกไปหมดแล้วครับ เอาจะเอาให้เสร็จครับจะเอาให้เสร็จครับแต่รู้ไหมครับว่าเดวิดตายแล้วครับตายแล้วครับเดวิดเลือกที่จะซ้ำไหมครับ เอาแล้วเขาจะมาบล็อกให้กับกลายเป็นหลงไฟไปเองแบบนี้แขวนไหมครับแขวนครับอ้าว โอ้ถ้าเซอร์ทำดีนี่โอกาสมีลุ้นนี่สูงจัดเลยเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะ killer ทำแต้มไปเยอะเหมือนกันครับไม่ใช่น้อยๆครับ นี่ครับตายแล้วหนึ่งแขวนได้3รอบด้วยครับ warp กลับมาเครื่องนี้เหมือนไม่กระทืบครับ อัพทิ้งเลยครับ มีเจ๊กรออยู่ที่เครื่องครับ ได้แขวนเจ๊กอีกทีหนึ่งคือแบบโหแต้ม ผมว่าแต้มจะเยอะมากครับ วางไม้ปลอมทิ้งไปก่อนแล้วออกมาทางขวามือโดนแน่นอนหนึ่งทีครับยังไงก็โดนครับยังไงก็โดนครับแบบนี้เอาแล้วครับ ข้างหน้ามีไม้ไหมไม่รู้ครับ แต่วิ่งเข้าไม้แล้วครับ แล้ววาร์ปเหมือนจะไปดักไม้แผ่นนี้รู้หรือเปล่าว่ามันเป็นไม้ปลอมต้องไม่กลัวไม้ตัวเองครับต้องไม่กลัวไม้ตัวเองครับต้องไม่กลัวไม้ตัวเองครับเป็นไม้ปลอมครับโอ้โห แต้มเยอะนะครับทำเป็นเล่นไป เหลือเครื่องสุดท้ายครับ เครื่องระเบิด อีก2คนอยู่ไหนครับมีเจ๊กรออยู่ครับ เอาไว้ยืนนั่งปั่นแล้วเหมือนจะวิ่งเดินมาเจอดาไว้ครับ โดดตรงนี้ได้ครับ เล่นไม้ข้างฝั่งซ้ายในมือเนี่ยครับตรงนี้ครับมีไหลครับแล้วเดินออกมาหาเขาเองซะงั้นครับแบบนี้แล้ว 1,000 ได้1ทีครับโอ้โห มีไลท์แล้วฉีกไม่ได้ครับวิ่งไปหาเขาครับแล้วเลือกที่จะกลับครับ แล้วเขาเดินมา ได้ยินเสียงแล้วหิวแล้วหิวเอ้า โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย แขวนเลยก็แล้วกันครับเฟดฟรีๆแบบนี้ไม่เอาก็บ้าแล้วครับโอ้โห สื่อสารกันไม่ดีครับ โอ้ ว้ามาที่เครื่องไปเลยก็แล้วกันก็แบบนี้ มันก็เจ็บครับเอาไว้ โอ้เรียกเพื่อนต้องมาฮิวก่อนครับ regroup ครับแบบนี้ ต้องเอาให้หายเจ็บก่อนครับ คือนี่ถ้าเซอร์ทำไว้ดีนี่โอกาสชนะก็สูงเหมือนกันนะครับผมบอกเลย killer ทำแต้มไปเยอะครับ แขวนไปไม่รู้กี่ครั้งครับ เลือกที่จะทิ้งครับแบบนี้แต่ถ้าเป็นผมผมจะ trade ครับ ถ้าเป็นผมผมหาจังหวะ trade ให้ได้ครับ ไม่ครับ warp หลอกครับ warp หลอกครับ อย่างน้อยๆวัดใจแล้วเพราะทีม killer ทำบาดีอยู่แล้วครับ แล้วไปจริงแน่นอนครับแบบนี้ไม่ไปแฮะ ตายแล้วครับ
What the fuck?
เจ๊ก็เฟสสุดท้ายครับ ตรงนี้ไม้ไม่มีครับวิ่งเข้ามาตรง ฟรีๆหนึ่งทีเลยครับแบบนี้พี่เสก มีไม้ครับหนึ่งทีไม่โดนฮะ เอาแล้วครับเขาเดินยัดมาตีเลยก็แล้วกัน
What the fuck?
72ครับ ยื้อให้เพื่อนเท่านั้นครับ ไม้ข้างๆนี้เพื่อนเล่นไปแล้วครับ ได้แต่วนรอบแบบนี้ครับ โอ้โห เหนื่อยครับแบบนี้เหนื่อยครับเหนื่อยครับกดตายยากสวนไปเลยก็แล้วกันครับ เอาแล้วครับ อีกรอบเดียวเท่านั้นครับ ตรงนี้ก็จะโดดไม่ได้แล้วครับนั่นแหละครับหน้าต่างล็อกครับ แต่เลือกที่จะทิ้งไปที่เครื่องดีกว่าครับ โดดจริงครับไม่หลอกครับมีไลท์ฉีกไปบ้านฟ้าแล้วไม่เอาว้าไปที่เครื่องแทนครับแบบนี้ ไปดูเจ๊ครับเจ๊มาพังโดเทมเอาแต้มพังโดเทมบอกบูเลยก็แล้วกันครับ <laughs> แล้ว killer มาครับอ้าว เอาแล้วยังโดดหน้าต่างได้อยู่อีก3รอบครับเจ๊ ถ้าไล่ตอนแรกเลยผมว่าน่าจะล้มก่อนเครื่องเสร็จอยู่แล้วครับ แล้วเจ๊กเฟสสุดท้ายด้วยครับโดดเลยไหมครับโดดแล้วเขาดักครับโดดไปหน้าต่างล็อกครับเอาแล้วครับหน้าต่างล็อกครับฝั่งนู้นไม้จริงครับเพื่อนต้องแจ้งจุดไว้ก่อนอยู่แล้วหรือเปล่าครับว่าไม้จริงครับเลือกที่จะไม่ไปครับแล้วโดดไม่ได้ครับโดดไม่ได้ตรงนี้ไม้ปลอมแหละหมดแล้วครับแล้วเหมือนจะ warp ไหมเขาได้แต้มจุกฟรีๆไปก่อน warp แล้วเดินมาตรงนี้ไม้ไม่มีครับไม้ไม่มีเอาไปหนึ่งทีครับหนึ่งทีก่อนครับแล้วเจ๊ฮิวได้เพราะมีบูนครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แล้วเปลี่ยนมาไล่แต่ไว้แทนครับตรงนี้ก็ไม่มีไม้แล้วเหมือนกันครับมีครับแต่ยังไม่กระทืบครับกระทืบไม้ทิ้งก่อนหรือเปล่าครับ กระทืบไม้ทิ้งจนได้ครับเอาแล้วครับมีแมททึบเล่นอยู่ครับ วัยรุ่นกำแพงใสไม่มีครับทัวร์นี้ไม่ต้องกลัวครับแล้วพับ save ไปก่อนครับ warp มาที่เครื่องหรือเปล่า warp มาที่เครื่องครับ แล้วเจ๊กได้วิ่งขี่ออกไปที่ร้อยกระทืบเครื่องไปก่อนก็แล้วกันครับ ไม่ต้องห่วงครับวัยรุ่นกำแพงใสไม่มีแน่ครับทัวร์นี้ครับ ผม save ผู้เข้าแข่งขันทุกคนอยู่แล้วครับ กระโดดหน้าต่างได้อยู่แฮะ แล้วปล่อยไม้ลงมาวิ่งเดลายนี้เขาโดดไหมโดดไหมแล้วโดดก็เอาไปหนึ่งทีครับโดดช้าๆ แล้วเจ๊ก็ยังวนอยู่ที่เดิมตรงนี้เหมือนกันนะไม่ไปไหนเหมือนกันนะ
What the fuck?
หลอกไฟหลอกไฟตีไม่โดนครับเอาแล้วครับโดดได้ทีเดียวเดินดักข้างในไหมเดินดักข้างในไหมเขาโดดแล้วเดินดักไหมเอาแล้วครับไม่โดดครับไม่โดดครับอย่างนี้โดดแล้วฆ่าไปเลยก็แล้วกันครับโอ้โหต้องบังคับให้เขาโดดครับ ไปปีนข้ามอย่างนี้เสียเวลาเหมือนกันครับแล้วเขาเดินไล่มาลายนี้แล้วหลอกโดดโอ้โห เจ๊กเอาครับเจ๊กเอาบัตรลัดขั้น2แล้วโดดช้าช้าก็หลังแตกสิครับ เอาแล้วครับเครื่องก็กำลังจะเสร็จแต่เขาวับมาโอกาสเก็บสีก็สูงทำแต้มไว้เยอะมากครับ killer โอ้โหถ้าเซอร์ทำแต้มไว้ดีๆหน่อยนี่โอกาสลุ้น เยอะมากเหมือนกันครับ แล้วเจอจนได้ครับอย่างน้อยมีบ้านฟ้าเล่นจะโดดเลยไหมครับหลอกครับเฟกแท็กซี่ครับหลอกเอาไปก่อนหนึ่งทีอย่าเพิ่งโดดครับเป็นผมผมยังไม่โดดครับโดดเลือกที่จะโดดและใช้เลยครับโอ้โห เลือกที่จะโดดและโซนนี้ไม้ไม่มีแล้วครับตัวเองเล่นไปหมดแล้วครับมีแมททึบที่น่าจะพับเซฟไปเลย killer ยังไม่กระทืบครับ ตรงนี้ไม้ไม่มีครับยังวนครับยังวนครับวนไปก่อนครับ วนไปก่อนครับวิ่งขี่ยาวๆแมททึบอันนี้ killer น่าจะยังไม่ทืบหรือเปล่าครับแมทนี้เล่นไปแล้วครับ ฉีกยาวๆมาบ้านฟ้า เอาแล้วครับโอ้น่าจะรอดโอ้โหอันนี้ไม้จริงครับอันนี้ไม้จริงมีไม้เล่นครับมีไม้เล่นครับมีไม้เอาไม้ปลอมโอ้โหผมก็นึกว่าไม้จริง ใครจะไปรู้ว่าไม้จริงหรือไม้ปลอมครับเป็นไงครับ โอ้โหเก็บสี่เหมือนกันแน่ ขึ้นอยู่ที่ว่าจะหาคนสุดท้ายเจอไหมครับ ว้าไปที่เครื่องแล้วเจนี่คานมาขอบแมปแล้วครับ เฟสแรกครับโทมัส โอ้ killer ทำแต้มไว้เยอะครับ ครับ ลงไปหา basement ไม่มีเสียงร้องครับ มาขอบ map แล้วครับ หาไม่เจอนะ ไม่โดนแฝนสองครับแต่ killer ทำแต้มไว้เยอะมากนะผมบอกไว้ก่อนเลยครับทุกคน ถ้าเซอร์ทำแต้มไม่ดีนี่โอกาสลุ้นสูงชนะก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ทางทีมเซอร์ไปโดนกดแต้มซะเยอะเหลือเกินครับ โอ้โหโอกาสที่มันจะพลิกก็เป็นไปได้ยากครับ เต็มแล้วครับดูครับแต้ม killer วางบ่วงเต็มไปหมดแล้วครับ อาจจะโดนไม้บ้างอะไรบ้างครับ หาคนสุดท้ายแล้วเจอจนได้ครับได้แต้มแขวนอีกหนึ่งครับ โอ้โห เก็บ4เหลือ1เครื่องครับ20,000 ไปปลายครับแต้ม killer 30,000เลยครับทุกครับทุกคน แล้วค่าแขวน3คนนึงนี่แต้ม killer นี่ประมาณ 50,000 ได้นะครับได้แต้มพิเศษนู่นนี่นั่นด้วยครับ แต้ม 50,000 แต้มเซอร์นี่หักลบไปก็เหลือโอ้โห เสียได้แทนครับ GG ครับเสียได้แทนเสียได้แทนทีมเซอร์ดันโดนกดแต้มเยอะไปหน่อยครับ